เราเอาแต่ทองเท่านั้นเข้าไปปิดทองให้หลวงพ่อ ในขณะที่เราปิดเนี่ยเราก็อธิษฐานไปด้วยก็ได้ว่าเรามาไหว้หลวงพ่อเนี่ยเราต้องการอะไรบนอะไรเป็นต้นว่าเราอยากจะบนไข่เป็นผลไม้อะไรได้ทั้งนั้นของทุกอย่างขอให้เป็นของสุก ถ้าของดิบเนี่ยเราจะไหว้ถวายอยู่ที่เดียวตรงเนี้ยเราจะมีอยู่ที่หนึ่ง คือเสือ อ่าตรงนั้นเนี่ยเราจะถวายเฉพาะพวกของดิบทั้งนั้น ซึ่งบางคนไม่ค่อยรู้หลวงพ่อเกสรก็จะเปรียบเสมือนกับว่าเป็นหมอ เป็นพระที่รักษาแบบเนี้ยเป็นศักดิ์สิทธิ์มากเราขอเรื่องของเจ็บการเจ็บไข้ได้ป่วยโดยเฉพาะ
เคยมาบนไว้อะค่ะว่าแบบอยากได้บุตรอะไรแบบเนี้ยค่ะแล้วทีนี้ก็เลยแบบได้สมปรารถนาอะค่ะวันนี้ก็เลย ต้องมาแก้บนอ่าสั่งไข่สองพันฟองมา
ทุกเรื่องเลยพี่ไม่ว่าเรื่องลูกเรื่องโชคลาภเรื่องที่เขาไม่ไม่เอาเลยก็คือเรื่องเกณฑ์ทหารหลวงพ่อชอบทหาร ก็คือถ้า บนเรื่องทหารเนี่ยได้เลยได้เป็นทหารแน่นอน
สมมุติว่าอยากที่จะบนขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเราก็ พังปากออกไปเยอะๆๆเลยตอนนี้พอถึงเวลาจำไม่ได้เนี่ยเราก็มีที่ให้มันเป็นกำปั่นเขาเรียกว่าของโบราณของเก่าของที่วัดนี้เลยก็ว่าได้ซึ่งคนไม่ค่อยรู้นัก เราสามารถที่จะแก้บนได้ อยากจะให้มากันทุกคนบางคนที่มาแล้วยังไม่รู้อะไรเงี้ยเรามีเจ้าหน้าที่ที่แนะนำให้ด้วยความยินดีเรียกให้มาเลยเชิญชวนเลยค่ะ
ไปเที่ยวเมืองไทยกันเถอะดีกว่าเยอะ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 